เอาให้อาผ้าเข้าไปไงก่อน
แหมได้ราคาหมดพอดีเลยวะ
คนเอาบังก็หมบัง รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ ไม่มีทางเลย
พอไปแล้วถุงนึงอันนี้ถุงนึง แบ่งกันพี่แบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน
นี่อันนี้ได้รับผลเดือดร้อนนะครับกี่วันแล้วเนี่ยนี่โดนกี่วันแล้วครับ โอ้จะครึ่งเดือนแล้วครับโอ้โหนี่เป็น นายกมาใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนายกประมาณไหน
อ่ะ
อ๋อคนละบ้านแบ่ง
เอามา มีกี่บ้านข้างในมีกี่บ้าน
สามหลังครับ
สามหลังเอาสามถุงเอาเรือมาใกล้ๆลูก เอาข้าวมาอีกสองถุงเอา
ลงแล้วลงแล้วเราใส่เรือ
เอาน้ำคุณโยม เอานะเดี๋ยวมันก็แห้งน้ำอ่ะ โซ่โซ่โซ่ เดี๋ยวมันก็แห้งเดี๋ยวจะมาใหม่
อะไรไม่รู้แล้ว
เออ
1 2 3
ระวังโทรศัพท์หล่นน้ำนะ
ลงข่าวหน่อย
ยังอีก
บ้าน
บ้านอาตมาไม่มีทีวี
สามบ้านเหรอครับ
มีกี่บ้านฝากไปด้วย ที่เขาออกมาไม่ได้
เขากำลังออกมา
อ๋อมาจ้าจ้า
แล้วถ้าตายแค่เหลือเอาแค่นั้นเอาคันให้นั่นเลย โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลาเต็มเลยปลาเต็มเลย
คุณโยม
ปลาเต็มเลยนี่นะครับ
น้ำอ้าว
น้ำไม่เหลือเลย
แรกเหรอ เอาหันหน้ามาทางนี้ ไอ้หนูหันหน้ามาอีกหันหน้ากล้องเอออ้าว เดี๋ยวมันจะหนักตรงกลาง
แล้วป้าจะกลับ
ปลาเรือไม่ล่มนะ
ไปได้ใช่ไหม
โอเคเรียบร้อยเอาขอ
มือกล้อง
ครับ
เอาน้ำ
น้ำด้วย
เอาไวๆมาดู
ครับขอบคุณครับ
เอามา
มีกี่หลังครับพี่
เอาน้ำไปถุงนึงน้ำไป
หลังเดียวหลังเดียว
น้ำไปถุงนึงน้ำไปถุงนึง
แล้ว
ไปทางไหน
ทางนี้นะครับ
เหรอ
ผมเลยจะนี่ข้าวอยู่นี่
ใส่นี้ไปได้นะ
เลยจะซื้อดีๆหน่อย ไปเอาไว้ให้หลวงพ่อเลยเพราะเราแจกตลอด
ไปข้างหลังเราก็ได้
ครับพี่แพทริกด้วยพี่แพทริกด้วย
พี่แพทริกเข้ามานะครับ
นี่ฮะสวัสดีครับ